สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เราอยู่กันบนถนนศรีนครินทร์นะครับ OLA Channel พามาดูความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ ช่วงบริเวณก่อนถึงสถานีศรีแบริ่งนะครับ โซนนี้ก็วางคานทางวิ่งได้หลายช่วงเสาแล้วครับ ซอยศรีด่าน ยี่สิบ ครับ ด้านขวามือของเราบริเวณนี้ครับ เป็นซอยแบริ่งนะครับ ซอยศรีด่าน สิบแปด ครับ สถานีศรีแบริ่งครับ ติดตั้งแผ่นพื้นของชั้นสถานีได้เกือบครึ่งแล้วครับ ซอยศรีด่าน สิบหก ครับ กลับมารับชมกันอีกด้านหนึ่งนะครับ สถานีศรีแบริ่งครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปากซอยศรีด่านสามนะครับ ศรีด่านเจ็ดครับ ด้านนี้เป็นฝั่งตะวันตกนะครับ สถานีศรีแบริ่งครับ ตัวสถานีนี่อยู่เลยอยู่ก่อนถึงซอยแบริ่งประมาณสักห้าสิบเมตรครับ ด้านซ้ายมือของเราคือซอยแบริ่งครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ